สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพระเครื่องมั่งมี EP ที่ 17 ค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามารับชมแล้วนะคะ น้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของน้องไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะพี่ๆนะสำหรับ EP นี้นะคะ ราคาพิเศษเหมือนเดิมค่ะ ที่รายการละ 150 บาทน้องจัดส่งให้ฟรีนะคะ ช่องทางการติดต่อค่ะพี่ๆยังคงเป็นช่องทางเดิมเบอร์เดิมค่ะ 0829798837 นะคะ สามารถโทรกันเข้ามาได้หรือว่าจะแอดผ่าน ID ไลน์มาได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะพี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปพระบ้านนะคะ ราคาสุดพิเศษเลยนะคะ 150 บาทจัดส่งฟรีสำหรับ EP ที่ 17 ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรายการแรกกันเลยค่ะพี่ๆ รายการที่1นะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตซูมนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดวัดพระโคะค่ะ รายการที่ 1 ค่ะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยงามเลยนะพี่ๆ รับชมกันดูก่อนได้เลยค่ะ ชื่นชอบรายการไหนพี่ๆสามารถโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการที่ 1 ค่ะ ไปกันต่อที่รายการที่ 2 ค่ะ เป็นพระซุ้มกอนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 2 สวยงามเลยนะพี่นะ ชื่นชอบยังไงนะคะ พี่ๆสามารถโทรกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะ รายการนี้รายการที่ 2 ค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่ 3 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆค่ะ ปี 17 นะคะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะคะ หนาสวยเลยนะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 3 ค่ะ พี่ๆชื่นชอบยังไงนะ สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 3 ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 4 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ วัดโคสิตารามนะคะ รายการนี้รายการที่ 4 พี่ๆรับชมดูได้เลย ด้านหลังจะเป็นหลังหนุมานเชิญธงค่ะ รายการนี้รายการที่ 4 นะพี่ๆ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 5 ค่ะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังแบบค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้นะ รายการที่ 5 ค่ะ รับชมดูได้เลยพี่ๆชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้นะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 6 ค่ะพระรอดค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 6 นะ เนื้อเก่าเนื้อสวยเลย รับชมพิจารณาดูได้เลยนะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆสามารถจับจองกันเข้ามาได้นะคะ รายการนี้รายการที่ 6 ค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 7 ค่ะ เป็นเหรียญปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 7 เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบพลาสติกค่ะ สวยงามเลย พี่ๆรับชมดูได้เลยนะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถจับจองกันเข้ามาได้ค่ะ รายการนี้รายการที่ 7 ค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 8 ปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ด้านล่างนี้ฝังตะกรุดไปให้2ดอกค่ะพี่ๆค่ะสวยงามเลย ด้านหลังก็มีรูปยันนะคะ ระบุชัดเจนหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 8 ค่ะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 9 ค่ะ เป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อดินเนาะพี่เนาะ รายการนี้นะคะเลี่ยมกรอบไปให้ค่ะพี่ๆสวยงามเลยรายการที่ 9 รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 10 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่ 10 ชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะพี่ๆนี่รับชมดูได้เลยค่ะ รายการที่ 10 นะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่ 11 ค่ะ เป็นสมเด็จปกโพนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่ 11 นะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยค่ะ รายการที่ 11 ค่ะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 12 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออี่วัดสัตหีบนะคะ รายการที่ 12 ค่ะ ปี 2504 ค่ะพี่ๆเหรียญเก่าเหรียญสวยเลย รับชมพิจารณากันดูก่อนนะคะ ชื่นชอบยังไงโทรกันเข้ามาได้เลยค่ะ 0829798837 ค่ะพี่ๆหรือจะแอดผ่าน ID Line มาได้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามรายการที่ 13 ค่ะ สวยงามเลยนะพี่ๆนะรับชมดูได้เลยจ้ะนี่เลยรายการที่ 13 นะคะ รายการต่อไปรายการที่ 14 ค่ะเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้ค่ะ ไปพร้อมถุงนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ รายการนี้รายการที่ 14 นะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 15 ค่ะ เป็นสมเด็จโตนะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ สวยงามเลยค่ะ รับชมกันดูนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 15 ค่ะพี่ๆค่ะ รับชมดูได้เลย รายการต่อไปรายการที่ 16 ค่ะ เป็นรูปหล่อนะคะของหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาค่ะ รายการนี้รายการที่ 16 นะคะ พี่ๆชื่นชอบรายการไหนอย่าลืมแจ้งหมายเลขรายการให้น้องด้วยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 17 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งค่ะวัดท่ากระบือนะคะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 17 ค่ะ สวยงามเลยนะพี่นะรับชมพิจารณาดูก่อนค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 18 ค่ะพี่ๆเป็นสมเด็จนะคะ ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีค่ะ องค์เล็กๆนะคะ สวยงามมากๆเลย รายการที่ 18 นะคะ รายการต่อไปรายการที่ 19 ค่ะ เป็นหลวงปู่โตนะคะ วัดประดู่ฉิมพีค่ะ ด้านหลังจะเป็นหลังเยือนอินเดียนะคะ รายการนี้รายการที่ 19 นะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะแอด ID ไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 20 ค่ะ เป็นพระกิ่งราชการนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 20 นะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ อย่าลืมแจ้งหมายเลขรายการแจ้ง EP กันเข้ามาให้ชัดเจนด้วยนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 21 ค่ะ เป็นเหรียญปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะ เลี่ยมกรอบไปให้อย่างดีอย่างสวยงามเลยพี่ๆ รับชมกันดูก่อนได้เลยนะ ชื่นชอบยังไงสามารถจับจองได้เลยนะคะ รายการที่ 22 ค่ะพี่ๆค่ะ จะเป็นนางพญาอกนูนค่ะ รายการที่ 22 นะคะ ชื่นชอบรายการไหนเป็นพิเศษสามารถโทรเข้ามาได้เลยค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 23 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ รายการนี้รายการที่ 23 ค่ะพี่ๆค่ะ ชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระเครื่องมั่งมีไว้ด้วยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 24 ค่ะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 24 ค่ะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 25 ค่ะ กลีบบัวใหญ่หลวงปู่โต๊ะค่ะ วัดประดู่ชิมพีค่ะ ตรงนี้ฝั่งตะกรุดไปให้นะพี่ๆนะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 25 ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 26 ค่ะ เป็นหลวงพ่อปานขี่ปลานะคะเลี่ยมอยู่ในกรอบค่ะ รายการนี้รายการที่ 26 ค่ะพี่ๆรับชมกันดูนะคะ ชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 26 ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 27 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพิ่มค่ะ รายการนี้เลยเลี่ยมกรอบไปให้นะคะ เก่าสวยดีเลยพี่ๆรับชมดูนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 27 ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 28 ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นเหรียญกลมนะคะของหลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆเป็นวัดบ้านไร่นะคะ ปี 36 ค่ะ รายการนี้รายการที่ 28 นะคะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 29 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ รายการที่ 29 นะคะ 150 บาทจัดส่งให้ฟรีชื่นชอบยังไงโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ รายการต่อไปรายการที่ 30 รายการสุดท้ายค่ะ เป็นลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแกค่ะ เป็นสีชมพูนะพี่นะไปอยู่ในกล่องตลับสวยงามเลย รายการนี้รายการที่ 30 นะคะ รายการสุดท้ายสำหรับ EP นี้ค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะ สนใจถูกใจยังไงโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ 0829798837 ค่ะ หรือจะแอดผ่าน ID Line มาได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ